เสียงระฆังแห่งชัยชนะดังขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนที่โลกทั้งใบต้องหันมามองธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอยู่เหนือเวทีแห่งศักดิ์ศรี เมื่อสองนักสู้เลือดไทย หยู และบัลลังก์ทับทิมแดง ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเทควันโดไทย ด้วยการผงาดคว้าแชมป์โลกในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี การแข่งขันที่ไม่เพียงวัดกันด้วยพละกำลัง แต่คือศึกของจิตใจวินัยและความมุ่งมั่นที่ต้องใช้ทั้งชีวิตในการฝึกฝน วันนี้ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เรามิได้เป็นเพียงผู้ท้าชิง แต่เราได้กลายเป็นผู้ครองบัลลังก์โลกอย่างแท้จริง เสียงกรีดร้องของแฟนกีฬาทั่วสนามดังลั่นทันทีที่หยูเตะหมัดสุดท้ายเข้าเป้าคู่ต่อสู้จากเกาหลีใต้ในช่วงวินาทีสุดท้ายของรอบชิงชนะเลิศ ทุกสายตาแทบไม่เชื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กจากประเทศไทยคนนี้จะเอาชนะนักสู้ระดับตำนานจากชาติที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของเทควันโดได้อย่างเด็ดขาด เสียงกรรมการประกาศผลคะแนนที่ขึ้นชื่อ THAILAND WINNER ดังขึ้นพร้อมธงชาติที่ค่อยๆถูกชักขึ้นไปพร้อมเพลงชาติไทยที่ก้องกังวานในอากาศ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติไหลอาบแก้มของโค้ชเชยองซอกและทีมงานไทยทุกคนมันไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความพยายามอันยาวนานกว่า 20 ปีที่ประเทศไทยต่อสู้เพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้ บัลลังก์ทับทิมแดงอีกหนึ่งนักสู้ผู้กล้าในรุ่นชายก็ไม่ยอมน้อยหน้า เขาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความสุขุมและความเป็นนักรบแห่งยุคใหม่เขาผ่านด่านหินาทีละคนทั้งนักสู้จากตุรกีอิหร่านและสุดท้ายคือคู่ต่อสู้จากเกาหลีใต้ที่หลายคนคาดว่าจะคว้าแชมป์ได้ไม่ยาก แต่บัลลังก์กลับสร้างปรากฏการณ์ด้วยการใช้กลยุทธ์อันแยบยล การอ่านเกมอย่างเฉียบขาดและลูกเตะกลับตัวที่เฉียบเหมือนใบมีด เขาเอาชนะด้วยคะแนนขาดในยกสุดท้าย และยกมือขึ้นด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจในนามของประเทศไทย หลังจบเกมสื่อเกาหลีต่างพาดหัวข่าวใหญ่ ช็อกทั้งกรุงโซล ไทยเตะร่วงเจ้าบ้านคว้าแชมป์โลกเหนือความคาดหมาย เสียงจากแฟนกีฬาทั่วเอเชียต่างยอมรับว่าเทควันโดไทยก้าวข้ามเส้นแห่งตำนานไปแล้ว คำว่า ปาฏิหาริย์ไทย กลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งบนโซเชียลมีเดียทั่วโลกในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ขณะที่โค้ชเชกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า วันนี้พวกเขาไม่ได้เป็นแค่นักกีฬา แต่เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาติที่ไม่เคยยอมแพ้ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เพราะการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ทั้งทางร่างกายและจิตใจ อยู่ต้องฝึกซ้อมวันละ 8 ชั่วโมงตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเพื่อปรับสมดุลระหว่างความเร็วและพละกำลัง ส่วนบัลลังก์เองก็ต้องลดน้ำหนักกว่า 7 กิโลกรัมเพื่อให้เข้าเกณฑ์รุ่นการแข่งขัน และยังต้องทนเจ็บจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่ติดค้างมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ไม่มีคำว่าถอยสำหรับพวกเขามีเพียงคำว่า สู้เพื่อชาติ เท่านั้น การที่ประเทศไทยสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้ในเทควันโดถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะเกาหลีคือชาติผู้ให้กำเนิดศิลปะการต่อสู้นี้ พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในเวทีระดับโลก แต่วันนี้พวกเขาต้องยอมรับความพ่ายแพ้จากความมุ่งมั่นของนักสู้ไทย เสียงแฟนเกาหลีบางส่วนถึงกับตะโกนให้กำลังใจอยู่และบัลลังก์ว่า Respect Thailand มันคือภาพแห่งความสวยงามของกีฬาที่แท้จริง ทั่วประเทศไทยต่างเฉลิมฉลองชื่อของอยู่และบัลลังก์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ แฟนกีฬาในโซเชียลแห่แชร์คลิปการเตะที่เฉียบคม การสวนกลับที่เหนือชั้นและรอยยิ้มหลังชัยชนะที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความภูมิใจ หลายคนกล่าวว่า นี่คือยุคทองของเทควันโดไทยอย่างแท้จริง โรงเรียนกีฬาหลายแห่งประกาศจะเพิ่มชั่วโมงการฝึกเทควันโด และสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยประกาศจัดนิทรรศการ เส้นทางสู่แชมป์โลกเพื่อเป็นเกียรติแก่สองนักสู้ไทย ขณะเดียวกันในฝั่งต่างประเทศสื่อจากยุโรปอย่าง BBC และ ESPN ต่างรายงานถึงความสำเร็จของไทย โดยระบุว่า ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความพยายามและการไม่ยอมแพ้สามารถเปลี่ยนแปลงโลกของกีฬาได้จริง พวกเขายกให้อยู่เป็น The Iron Flower of Asia และเรียกบัลลังก์ว่า The Crimson Thunder of Thailand หรือสายฟ้าแดงจากสยาม รัฐบาลไทยเองไม่รอช้านายกรัฐมนตรีออกแถลงแสดงความยินดีพร้อมประกาศมอบรางวัลเกียรติยศให้ทั้งสองคน พร้อมกล่าวว่า วันนี้พวกเขาคือฮีโร่ของชาติเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคนรู้ว่าความฝันไม่ไกลเกินคว้า เสียงปรบมือจากทั่วประเทศก้องกังวานไปพร้อมกับการสวมเหรียญทองที่เปล่งประกายกลางเวที ในอีกมุมหนึ่งของโลกเสียงร้องของทีมเกาหลีที่ยื่นประท้วงผลการแข่งขันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ พวกเขาอ้างว่ามีจังหวะเตะที่ควรได้คะแนนเพิ่ม แต่เมื่อกรรมการตรวจสอบ VAR อย่างละเอียดก็ยืนยันผลเดิม ชัยชนะเป็นของประเทศไทยโดยบริสุทธิ์และยุติธรรม นั่นยิ่งตอกย้ำว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากฝีมือของจริง เมื่ออยู่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า หนูไม่ได้สู้เพื่อตัวเองหนูสู้เพื่อธงชาติไทย เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวหนูขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงหนูรู้สึกเหมือนได้ตอบแทนประเทศแล้วค่ะ ส่วนบัลลังก์กล่าวอย่างหนักแน่นว่า นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นเป้าหมายต่อไปของเราคือเหรียญทองโอลิมปิก ค่ำคืนนั้นทั้งโลกเห็นภาพสองนักสู้ไทยยืนบนแท่นแชมป์ด้วยความภาคภูมิ เพลงชาติไทยบรรเลงด้วยความสง่างาม ทุกคนลุกขึ้นยืนให้เกียรติน้ำตาแห่งความสุขของคนไทยทั่วประเทศไหลรินอย่างไม่อาจห้าม ความรู้สึกนั้นไม่ใช่แค่ดีใจที่ได้แชมป์ แต่คือความภาคภูมิใจที่ชาติเล็กๆ อย่างไทยสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้โลกทั้งใบต้องยอมรับ และนี่คือเรื่องราวของความมุ่งมั่น ความกล้าและพลังศรัทธาของคนไทยที่เชื่อว่า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ เทควันโดไทยได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแล้ว และจากนี้ไปเส้นทางของหยูและบัลลังก์จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เดินตามรอยอย่างไม่ย่อท้อ โลกอาจจะจำชื่อของหลายแชมป์จากเกาหลีหรือจีน แต่วันนี้โลกต้องจำชื่อ ประเทศไทย ให้ขึ้นใจเพราะเราคือผู้สร้างตำนานแห่งยุคทองของเทควันโดเอเชียอย่างแท้จริง